สินค้าที่พี่แนะนำให้ก็คือ เสื้อยืด ซึ่งมีหลากหลายสไตล์มาก หลากหลายรูปแบบ และมีไซส์ให้เลือกตั้งแต่ไซส์ S M L ยันกระทั่ง เอ็กซ์ แอล Super เอ็กซ์ แอล นะคะ ซึ่งราคาเนี่ยเป็นราคาที่คุณสัมผัสได้
ทางกลุ่มเรานะคะก็ได้นำเสนอกางเกงนะคะเป็นกางเกงห้าส่วนนะคะซึ่งกางเกงผู้ชายห้าส่วนตัวนี้นะคะจะมีความพิเศษตรงที่ว่าหนึ่งเป็น นำสมัยนะคะแล้วก็สองก็คือตรงตรงขอบขาตรงนี้นะคะมันก็จะมีสีที่แตกต่างกับตัวกางเกงนะคะมันจะทำให้เกิดจุดเด่นขึ้นมานะคะแล้วก็รูปแบบของกางเกงเนี่ยก็คือ in trend นะคะเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าเป็น Gen Y อย่างคุณคุณเอฟนะคะแล้วก็สำหรับตัว ผ้าของเราที่นำมาใช้เนี่ยนะคะก็จะเป็นผ้า ใยจากธรรมชาตินะคะ ถ้าซักแล้วก็ไม่หดนะคะไม่เป็นขุยนะคะไม่ต้องรีดก็ได้นะคะค่ะสามารถที่จะซักแล้วตากแห้งใส่ได้เลยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือการระบายอากาศก็ดีนะคะคือใส่ไปเหงื่อออกอะไรเงี้ยนะคะมันระบายหมดเลยค่ะ ค่ะก็ สำหรับ กางเกงตอนนี้สองตัวตัวนี้นะคะเราเสนอขายให้คุณเอฟในราคาหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะแต่เดี๋ยวก่อนค่ะถ้าคุณโทรมาในตอนนี้นะคะ ค่ะเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะคุณเอฟซื้อสองตัวนะคะคนละสีคลาสสีได้นะคะเราขายในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ค่ะฟรีชิปปิ้งนะคะส่งให้ฟรีถึงบ้านหรือจะให้ดิฉันไปส่งเองก็ได้ ค่ะ ค่ะเอาเบอร์เลยไหมคะ ค่ะก็สำหรับทางเราก็ขอ จบการนำเสนอเท่านี้ขอบคุณค่ะ
ตอนที่ทำเว็บแรกๆก็เล่นกับ feeling ก่อนละกันนะคะ <laughs> มาขายเหมือนไม่ขายละกัน ค่ะก็คือกบต้องการให้เพจมันมันเป็น character แบบ ทำเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยลองดีไซน์ออกแบบเลยโลโก้อะไรอย่างเงี้ยเองจะได้ใช่ทีนี้ไอ้แคมเปญที่กบขายได้มันเป็นแคมเปญสี่เก้าเก้ามันเป็นสีแรงกระตุ้นเพราะชอบซื้อของเซลล์ <laughs> ใช่ค่ะเราชอบซื้อของเซลล์ประมาณนั้นนะคะใช่ทีนี้ก็อันนี้ที่เพิ่งเพิ่มไปก็จะเป็นจะมีสินค้าเด็กที่เพิ่งมาค่ะเพราะว่ากบ เล่นกับ feeling คนท้องแต่ว่าเสื้อผ้าเด็กที่เอามาจะเป็นแบบแรกเกิดอะค่ะเหมือนเป็นโซนต่อเนื่องให้เขาช็อปได้ต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้พอเขาช็อปต่อกบก็เลยให้ให้ gift voucher เขา โดยการ ใช่ค่ะกบก็เลยให้ gift voucher เขาโดยการปกติถ้าเป็น member มันจะมีแบบ discount หรือว่าลดใช่ไหมคะแต่แบบอาจจะกระตุ้นกว่าเขาจะใช้นานแบบ long term อะกบก็เลยให้ให้ voucher สั่งสั่งซื้อในครั้งต่อไปในระยะเวลาที่เรากำหนด
เนี้ยเพิ่งไปได้มาเมื่อประมาณสักวันพุธ พุธพุธหรือพฤหัสเนี่ยค่ะ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะขายอะไรดี คืออันเนี้ยมันเป็น แบรนด์ที่เป็นแบรนด์ของคนไทยอะค่ะ แล้วก็คือเขาไม่เขามีแบรนด์อยู่แล้วทำทุกสิ่งทุกอย่าง packaging เอ
สมบูรณ์แล้ว
เอ่ออะไรต่างๆอยู่แล้ว แต่ว่าเขาไม่ได้ทำตลาดเขาทิ้งทำตลาดมาค่อนข้างเยอะคือเขาก็แบบมีปะไว้อย่างงั้นอะมีออเดอร์มาก็ทำเพราะว่าเขาต้องมีกับมีออเดอร์ที่มันได้ล็อตจริง ๆ ประมาณสักเป็นเป็นพันถุงหรืออะไรเงี้ยเขาถึงจะผลิตครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเพื่อที่จะแบบจำหน่ายอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าเออ จะ พอดีมีเพื่อนเป็นเพื่อนของเพื่อนก็เลยคิดว่าจะไปขอเทคโอเวอร์เข้ามาเพื่อที่จะทำตลาดในนี้เพราะคิดว่ามันพอจะมีรู
เพราะว่าอยากให้ user หรือคนที่เข้าไปค้นหาใน Google เนี่ยหาเว็บไซต์ที่มีคุณภาพและตรงกับที่เขาต้องการหา เขาก็เลยสร้างเพนกวินออกมาเกิดทีหลังน้องแพนด้า
ก็เป็นกลุ่มเสื้อยืดกีฬานะคะคุณต้นตกลงซื้อไหมคะ เราก็เลยได้แรงบันดาลใจออกแบบหลากหลายมากเพื่อเอาใจคุณต้นนะคะ ก็เริ่มจากเสื้อยืดนะคะ แบ่งเป็นทั้งหมด ยี่สิบสี่ สี นะคะ แล้วก็ สิบสอง ลายนะคะ หก เนื้อผ้า แล้วก็ประเภทการใช้งานประมาณ สิบห้า สิบห้า แบบนะคะ โยคะ ฟิตเนส ซาวน่า เทนนิส กอล์ฟ ใส่นอนก็ได้ด้วยนะคะ แล้วก็เกรดนะคะ มี Limited Premium A B C D แล้วก็มือสอง คุณต้น สนใจไหมคะ ขาย ยังขายอยู่ แล้วก็เพศนะคะแขนนะคะ คอ ไซส์นะคะ อายุเด็กวัยรุ่นวัยทำงานผู้ใหญ่ผู้สูงอายุ แล้วก็โปรโมชั่นนะคะ แนะนำออกใหม่ขายดีลดราคา ขายต่ำกว่าทุนขายปลีกขายส่ง Pre-order coming soon
ค่ะ
รวมกันออกมาแล้วก็เป็น สองพันเก้าร้อยแปดสิบ
สวัสดีค่ะ
พี่พี่เอเรียนสามวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อสิ่งที่ได้เลยนะจากคนที่ไม่เคยรู้จักเว็บไซต์เลยว่าคืออะไรเนี่ย ก็ก็นอกจากจะได้ในเรื่องของทักษะเรื่องการมองต่างๆซึ่งไม่น่าเชื่อนะว่าเวลาแค่นี้มันจะสามารถทำให้ รู้อะไรได้มากมากขนาดนี้นะคะเพราะว่าเรารู้สึกได้เลยว่าเออจากคนที่คือศูนย์จริงๆมานี่คือศูนย์แต่ว่าณวันนี้เริ่มมีสินค้าที่เริ่มเอามาวางแล้วเราได้เห็นไอเดียของคนอื่นด้วยนะคะ แต่สิ่งหนึ่งนอกจากนอกจากความทุ่มเทของอาจารย์ที่พยายามจะสอนพวกเราแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่บอกได้เลยนะว่า connection ที่ได้จากเพื่อน จากคนที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยแต่เรามีความมุ่งหมายในที่เดียวกันแล้วเราก็มาอยู่ด้วยกันเนี่ยสิ่งที่ทุกคนแชร์ออกมาเนี่ยบอกได้เลยว่า ใช้สตังค์ซื้อก็น่าจะยากนะคะตรงนี้เพราะมันมันได้มันออกมาจากความรู้สึกจากใจจริงๆนะคะถามว่าคุ้มไหม คิดว่าสิ่งที่ได้มาเนี่ยเกินเกินราคาจากที่ที่ ที่เราจ่ายไปแน่นอนนะคะเพราะว่า สัมผัสได้ถึงความทุ่มเท ทั้งทั้งของอาจารย์ใบตองแล้วก็ของอาจารย์บอลด้วยนะคะว่ารู้สึกได้เลยว่าทุ่มเทแล้วให้จริงๆหลายๆอันที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าให้เราไปนั่งทำเองหรือว่าเอ่อจะบอกว่าไงไปนั่งทำเองหรือว่าไปดู ไปศึกษาเองอะค่ะ ใช้มันไม่ได้เป็นระยะเวลาเท่านี้มันมันเหมือน shortcut แล้วเราก็ไปต่อได้เลยเพราะว่ามันมีคนเริ่ม step ให้เราแล้วแล้วเราก็ค่อยไปต่อยอดซึ่งอันนี้มันจะมันจะง่ายเพราะว่าถ้าเราต้องเรียนรู้ทุกอย่างแม้กระทั่งตัวสินค้าการขายการทำเว็บไซต์ทุกอย่างเนี่ยมันจะยากเกินไป
อืม
อันนี้ก็คือเหมือนกับเป็น shortcut ให้เราแล้วค่ะเราก็ไปต่อยอดได้
โอเคพี่พี่เอมีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เริ่มหรือยังไม่ได้เข้ามาไหมครับ
ก็ถ้าคุณอยากจะทำธุรกิจนะคะหรือว่าอยากจะรู้จัก ว่าการขาย การขายของออนไลน์เป็นยังไงอยากทำเว็บไซต์เป็นยังไงเนี่ยตรงนี้ค่ะ ถือว่าเป็น shortcut ที่ดีเพราะจริงๆแล้วเนี่ยก็มันแนะนำ ต่อไปแล้วนะ <laughs> แล้วแล้วเขาก็จ้องอยู่ว่ารุ่นต่อเราต่อไปเมื่อไหร่เขามาแน่ ก็อีกสองคนที่ที่ไปไปบอกเขาไว้ว่าเอ้ยดีจริงๆถ้าถ้าอยากได้บรรยากาศการเรียนหรือว่าอยากได้ อย่างที่บอก shortcut ที่จะทำให้เราไปได้ค่ะตรงนี้ค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะชื่อ ทิพลักษณ์โกมลวนิชค่ะ
ครับผมตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
นี่เป็นอาจารย์มหาลัยค่ะ
ครับผมโอเค
ก็พอดีว่าอยากที่จะทำอะไรให้มันแปลกใหม่ไปจากชีวิตประจำวัน แล้วก็อยากที่จะลอง ลองพัฒนาตัวเองไปในอีกด้านหนึ่งด้วยนะคะ ก็เลยมาลองลงเรียนคอร์สนี้ดู ซึ่งบรรยากาศในการเรียนก็สนุกสนาน แล้วก็ได้ลองทำจริงนะคะ สนุกดีค่ะ แล้วก็ได้เราได้รู้อะไรหลายอย่างที่ถ้าเราศึกษาเองคงต้องใช้เวลานานพอสมควร
เนื้อหาเป็นไงบ้างครับ
เนื้อหาอัดแน่นค่ะ แล้วก็ สามารถที่จะทำให้เราไปต่อยอดในอนาคตได้อีกเยอะเลยค่ะช่องทางมีเยอะมาก
ครับ ความคุ้มค่าในมุมมองของอาจารย์แนทเป็นไงบ้างครับ
ก็ค่อนข้างคุ้มค่านะคะ แล้วก็เพราะว่ามันสามารถใช้ได้จริง แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนจะไปไปค้นแล้วก็ไปจริงจังแค่ไหน แต่ว่าโจทย์เริ่มต้นคือเริ่มจากตัวเองมากกว่า
อ่ามีอะไรฝากถึงเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เริ่มไหมครับ
ก็จริงๆอาจารย์บอลจะจะพูดตลอดนะคะว่าให้ลงมือทำก็อยากจะบอกว่าถึงแม้จะคิดว่าอยากจะเริ่มสร้างธุรกิจใหม่อะไรก็ตาม ลองลงมือทำดูก่อน
ครับผมขอบคุณ
ว่าได้หรือไม่
ขอบคุณมากครับอาจารย์